โอเคเอาละครับแล้วก็ต่างคนต่างโดดออกมาที่ที่หนึ่งฮะ พืชพาร์ทพีทนะฮะแล้วก็ลงมาฮะ แล้วก็ตายอยู่แล้วฮะที่สองกับเพื่อนรับเอล ตีที่สามนะแฮกมามูมูฮะเหมือนจะเจอแฮกมามูมู โอ้โหตอนนี้พี่แหลกอยู่นะ แฟนเอแคฮะตีสี่ พอตเตอร์ฮะกับ ต๊อกกับโตคิวนะฮะตีที่ห้าคุณชายปันกับฟิวบัตรมังกรทองตีที่หกไข่ชายเขียวฮะแล้วก็จับพูดมาทีหนึ่งฮะตีที่เจ็ดพิญญพัฒน์ฮะแล้วก็แจ็คฮะผมตีที่แปดฮะเจอได้ครับอีอีกับอ่างฮะโอ้ตีที่เก้า โฮมกับชอบไม้สั้นฮะแล้วก็ตีที่สิบมาพีเอ็กเอ็มกับปอนนะผมเออ <laughs> แล้วก็ไก่ฮะเอออ่ะอันนี้เยอะเกินนะพี่อ่านไม่ทันพี่ก็จะเลื่อนดูชื่อพวกเราให้ไปแล้วกันนะ นี่ฮะเราค่อยๆดูไป เอาละฮะเราเก้าเก้าเหมือนจะกระโดดจับ <laughs> โอ้โหเอาละฮะนัวนะฮะกระโดดกันตรงนี้ ยู เอฟ โอ กับใครก็ไม่รู้ฮะชื่อภาษาเจ๊ก เอาละเอาละฮะตรงนี้สับกัน สับกันไปกับพี่น้องบ้าวดี เออ เรามาดู จับกล้องดูกันทุกคนก่อนนะฮะตอนนี้ โอ้โหเหมือนตรงนี้จะนัวกันฮะ แล้วเหมือน บี แอล จะโดนเลือดเหลือครึ่งหนึ่งโดนใครฟันมา ตั้งไอวอลปิดไปฮะ เออ ฮะโอเคพี่จะจับกล้องให้ครบทุกคนนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสิ้นแฮหรือเป็นอะไรฮะ มาดูทางด้าน อ่าไฟไฟด้าฮะ มาเราจะเจอไอบอมา สี่เก้าจะแตกแล้วฮะตอนนี้จะเจอเขาฟันล่วงหรือเปล่าฮะน้องเบ้านี่น้องเบ้าสี่เก้าบอกให้พันลำก่อนนะน้องเบ้าแล้วก็มีคนแตกไหมฮะแฟนเอเคล นะฮะแตกไป นี่ฮะ เอ็ก อะไรนะเอ็กมามูมุ ก็ได้ทำการวิ่งหนีฮะ เพื่อรับแอด โอ้เออเอา ก็ตอนนี้ก็มีคนสิ้นแฮไปแล้วคนหนึ่งฮะ เดี๋ยว <laughs> ก็คือเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้นี้ เอาฮะตรงนี้ก็ มีมงมีมีดนะวิ่งไล่ฟันกันนะใครหนีได้หนีแต่มีรถได้นะใช้รถได้นะแล้วก็สับคุณชายปันนะสับ เอาละฮะวิ่งตามใครก็ไม่รู้คุณชายปัน เออ วิ่งตามไปแล้วก็โดดยูน้องเบลานี่หนีไปใส่นี่น้องเบา น้องเบารอพี่ก่อน <laughs> คือคนเหี้ยเลย แล้วก็โดดขึ้นหลังคาไปแล้วก็โดดลงมาโอ้โห เก๋าใจกาเก๋าใจกาเดี๋ยวมาดูมังกรทองกำลังไล่ล่า คือเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ เอาวิ่งสับไปฮะแล้วก็วิ่งหนีไปเอาแล้วมาเจออีกคนนึงฮะ เนี่ยยังไงฟาร์มหาเลือดหาของไปฮะแล้วก็ซับซับซับโอ้โห ไปดูทางด้านชายเขียวโอ้เมื่อกี้นี่ชายเขียวเหรอชายเขียวก็กำลังโดนคุณชายปันวิ่งไล่สับอยู่ฮะ เหี้ย กับตัว โอ้โหตัวนี้ซีกูนะ เราวิ่งไปฮะอ้าวอ้าว
อันนี้
ปิงฮะ โอ้โหเหมือนมีคนได้ปืนมาฮะปืนลูดหรือเปล่า ระวังด้วยระวังด้วย โอ้โหเหมือนมีคนได้ปืนลูดมาฮะถ้าได้ปืนก็ช่วยไม่ได้ฮะก็ต้องใช้ไปโอ้โหแล้วจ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 ้ว ทีหนึ่งกับชายเขียวก็แล้ววิ่งหนีกันกดทุกกดทุกนะ แล้วเจอไอ เจอได้ครับอีนะฮะต่างคนต่างพานวิ่งหนีฮะใครได้ปืนนี่ถือว่าดวงดีมากเลยฮะ มันเอามาจากไหนครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ย เอาปืนมาจากไหนกันวะ ไอ้ปอนกับ พี เอ็กซ์ เอ็ม ฮะเหมือนจะแบ่งอาวุธกัน เออเอานะ ปืนน่าจะตกมาตาม airdrop หรือเปล่าฮะก็เช็คกันดูนะฮะถ้าใครได้ปืนก็จะได้เปรียบไปเกมนี้ ก็กระโดดมาฮะทางด้านเรามาดูทางด้านเบบี้กับเหมียวฮะ เหมือนกำลังโดนเขาหวดดูฮะเบบี้ เบบี้เหมือนกำลังโดนเขาไล่หวดตูดอยู่เบบี้วิ่งหนีไป เดี๋ยวก็ไข่ต้มอยู่นอกวงครับกับ แอล เค หมีขาวฮะโอ้โหตอนนี้คือคนตายไปแค่คนเดียวเองครับ และยังไงฮะและเจอข้างหน้าฮะ แอล จี โอ ฮะเหมือนข้างล่างนั้นก็จะมีคนใช้อาวุธปืนอยู่เหมือนอ่าพอตเตอร์ฮะกำลังโดน วิ่งไปและตรงนี้นัวกันนะครับเออไฮเปอร์ซีครับไฮเปอร์แซดครับมีดฟัน มีดฟันเอาเจ้าเอาเจ้า ไฮเปอร์ซีกูไปก่อนแล้วเว้ยเอามีดฟัน เจอลูกว่าฟันอุ้ยเจ็บนะ ไฮเปอร์ซีครับฟันโอ้ยโอ้ยสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งฮะจะไหวจะอยู่หรือจะไป หรือจะไกลหรือจะใครฮะเออต้องทำการหนีแล้วก็มีคนชุบเพื่อนนะตัวนี้ แล้วก็มีอาวุธปืนอยู่แล้วก็กระโดดจู้ไป แล้วฟันโอ้โหเข้าหัว จะแตกจะแตกแล้วมาดูทางด้านในวงชุบฮะนัว ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมา เหี้ยอะไรมาด้า โอ้โห นัวฮะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นัวฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะยิงหัวโดน เรียบร้อย และตรงนี้ครับมีอาวุธปืนหนึ่งคนแล้วก็วิ่งนัวฮะเราจะลงมาดูทาง ด้านเก้าเก้าฮะโอ้กำลังพันยาอยู่ตอนนี้ แล้วก็ยิงปืนกันอย่างเมามันฮะ เหมือนจะมีคนตายไปเรื่อยๆนะฮะเรามาดูทางด้านหมีขาวฮะ วิ่งไล่ฟันตูดใครก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงปืนข้างล่างตรงนี้เริ่มนัวตรงนี้เริ่มนัวบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาว่ะไข่ต้มมีอาวุธปืนนะครับมีปืนลูดนะฮะไข่ต้มช่วยเพื่อนยิงฮะแล้วก็ล้มไปหมีขาว ได้เรียบร้อยฮะหมีขาวไม่น่ารอดนะผมเราก็เจอกักขังหน่วงเหนียวฮะ เรียบร้อยฮะเรามาดูทางด้านเบบี้เพื่อนหมีขาวนะกำลังไล่สับใครก็ไม่รู้ตอนนี้ เออ โหมีคนตายเป็นเบื่อเลยฮะตอนนี้ เริ่มมีคนตายเยอะขึ้นแล้วฮะ แต่ว่าสามารถชุบกันได้นะ ตอนนี้ก็ชุบกันอู้และตอนนี้อยู่นอกวงก็ดูกันอยู่นอกวงฮะ สี่เก้า เออกับตายอยู่แล้วฮะ กำลังกระโดดนะฮะ แล้วก็แอคมามูมูฮะกำลังชุบเพื่อนนะครับผมพอดีเลย อ่าถ้าพี่กีตาร์สร้างเสร็จผมขอสร้างต่อได้เลย แล้วตรงนี้นัวกันฮะเหมือนจะมีคนได้ฟาร์มาร์มาฮะ บอตเตอร์ได้ฟาร์มาร์มาซึ่งได้เปรียบเขามากนะอย่าตายเขานะเฮ้ย ในฮะมีปืนนะฮะโทคิวติกูนะ <laughs> จะเจอมีดฟันตายหรือเปล่า แล้วคุณชายปันนะฮะ ยิงไปฮะเหมือน ไม่ได้เอาล็อกเป้ามานะเหมือนมีบิ๊กฟูดมาชนนะ <laughs> ใครเหี้ยไปครับบิ๊กฟูดไอ้เหี้ย บิ๊กฟูดชนล้มไปฮะตรงนี้ แล้วเหมือนตรงนี้ก็จะนัวกัน อ่าฮะ เราก็ ดูไปเรื่อยๆฮะนี่ฮะคนขับบิ๊กฟูดฮะ ก็ รถบิ๊กฟูดพังแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โหถ้าใครมีอาวุธปืนก็ได้เปรียบแล้วถ้าใครมีรถบิ๊กฟูดรถขับนี่ยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ มีกระโดดมาฮะเบบี้ฮะเรามาดูทางด้านไข่ต้มฮะ เออ ข้าวเหนียวฮะ โหนัวกันมากแถวนี้ดูไปเรื่อยๆฮะ เรามาดู เอ้า ไอ้พวกนั้นมันตายอย่างวะเนี่ย ไอ้พวก support เหมือนตรงนี้จะนัวกันมากครับไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้ เออ เหมือนตีหนึ่งจะตายไปแล้วฮะกระโดดมาหยงมา หยงมาอะหยงมา เรามาดูทางด้านนี้ฮะ ตายอยู่แล้วฮะ แอบอยู่ฮะอยู่ขอบวง ก็เพื่อนรับแอบก็อยู่ด้วยกันฮะสองคนนี้ อ่าเดี๋ยวซีกูดฮะ กำลังวิ่งหาคนเลยแล้วตรงชายปั่นนะฮะมีปืนมาแต่ปืนไม่ได้ล็อกเป้านะฮะต้องคุมปืนให้ดีๆด้วยแล้วก็เจอมีด เราก็นัวกันนะตรงนี้มีอยู่สามสี่คน แล้ววิ่งแบบไอ้คุณชายปั่นยังไงฮะ จับปืนแล้วก็ยิงฮะยิงโดนยากนะปืนนะพี่บอกเลยนะฮะ เออ <laughs> บัสสวัสดีฮะ แล้วยังไงคุณชายกระโดดสับกระโดดยิงเป็นยิงยากด้วยนะฮะต้องยิงดีๆต้องคุมปืนดีๆฮะเรามาดูทางเพื่อนมังกรทองเพื่อนของคุณชายปั่นฮะกำลังวิ่งไล่ล่ากันอยู่อย่างเมามัน แล้วมาดูชายเขียวกับทีหนึ่งฮะก็อยู่หอนาฬิกาอยู่ฮะ เออ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ มาดูทางด้านเจอใครเจอได้ครับอีฮะเรามีปืนพกฮะ เหมือนจะเอาปืนพกยิงดูข้างบนนัวกันมาก แล้วข้างบนโคตรนัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่างอ่างนะจ๊ะ ไม่ไม่อ้างนะจ๊ะโอ้โหชื่อแต่ละคนสุดยอดจริงฮะไม่อ้างก็พันยาอยู่ตรงมุมนี้ฮะ แล้ว พี เอ็กซ์ มีระเบิดนะโยนระเบิดรัวๆไปฮะตอนนี้ เออเออแล้วมาดูทางด้านไอ้ปอนนะ เหมือนจะพีเอ็กเหมือนจะเก็บไปได้สามคนปอนมันจะฆ่าใครไม่ได้เลยฮะ เอาละฮะตอนนี้เริ่มวงก็บีบเข้ามาแล้วรับรองว่าวงสุดท้ายได้นัวแน่นอน เดี๋ยวไอ้สามตัวฮะ <laughs> มาดูป้ายแล้วก็เต้นใส่ป้ายฮะคืออะไรก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ คือแบบ บูชายันกับป้ายอยู่ฮะ เดี๋ยว ดี จี ดี ฮะกำลังได้หวดกันอยู่เลยหอนาฬิกาก็นัวกันมากฮะตอนนี้โอ้โหดูนะ เอาละฮะโอ้โหต่างคนต่างนัวมาก ซึ่งตอนนี้ ก็มีหลายคนที่ได้สิ้นแฮไปฮะแล้วก็ไข่ต้มฮะกำลังดวลมีดกับ ช่างแอร์ช่างมอไซค์ช่างมอไซค์เหมือนจะเจ็บหนักฮะ แล้วก็ได้ปืนมารัวไม่โดนนะ เออเออกระโดดสับรัวเข้าหัวไปร้อยยี่สิบสอง damage แล้วยังไงฮะเพื่อนมาเรานัวนะตรงนี้เราก็จะตายหรือเปล่า อุ้ยอีกนิดเดียวฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้เริ่มนัว และตรงนี้ยิ่งนัวฮะโอ้โหดูทางสิบห้าไวฮะ นัวได้โยนระเบิดตูมตามตูมตามมาตรงนี้ <laughs> โคตรมั่วเลยฮะคือเหี้ยอะไรครับเนี่ย แล้วมันทางด้านมอเตอร์ฮะ โอ้โหโอ้โห แอล จี โอ ฮะวิ่งสวนแล้วก็สับสับ ปืนนี้ก็ยิงยากเหมือนกันนะฮะก็ต้องใครที่เล่นปืนก็ระวังด้วยนะฮะ ระวังมีดจะบินเข้าหน้าให้นะฮะ มาแล้วฮะตอนนี้เอาละฮะ อุ้ยอุ้ยเจอได้นะอีโดนนะโดนนัวนัวมากตรงนี้ ไม่อ้างนะจ๊ะ ก็วิ่งมาหอนาฬิกาแล้วตอนนี้ฮะต่างคนต่างวิ่งกระโดด มามาดูไอ้ปอนฮะก็ยัง <laughs> ไอ้ปอนจะล้มแล้วนะตอนนี้ ปอนบอกโอ้ยจะไปต้องไปกู โอ้โห ปอนจะล้มแล้วฮะคือยังไงครับปอน ปอนปั๊มยาเอาใจช่วย ปอน <laughs> ตอนนี้เอาใจช่วยปอนอยู่ ปอนได้กระโดดลงไปฮะ ทางด้านพีเอ็มก็พยายามที่จะปั๊มยา โอ้โหเหมือนตรงนี้จะนัวฮะทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิดนะระวังด้วย เออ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  นัวไหมฮะตรงนี้ เอ็ก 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 แอล ฮะ โอ้โห นัวฮะเรามาดูรอดูตอนนี้วงยังเหลือยี่สิบแปดคนนะเหลือเกินครึ่ง คือเอาเรื่องนะ ดูพอนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะตายนะฮะบางคนก็ใกล้จะตายฮะบางคนก็ล้มไปฮะ ยู เอฟ โอ โดนยิงร่วงไปฮะตอนนี้ โอ้โหเพื่อนช่วยได้หรือเปล่าเพื่อนก็เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่า ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ โดนเก็บไปครับกัญชาฮะเอาไล่เอามีดอิโต้หวดก้นเขาแล้วก็ไม่สนใจฮะใครจะยิงใครจะอะไรวิ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรนัวโคตรนัวตัวนี้ แล้วก็ X ฮะ X ได้เหมือนได้ปืนใหม่มาฮะลูดไม่โดนเขาสักตัวฮะไอ้ผมมันยิงยากจังวะตัวนั้นก็กระโดดข้ามหัวไปข้ามหัวมาฮะ งงวะงงไปไกลตาแตกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็ถือมีดวิ่งไปฮะ เหมือนทางด้านพอตเตอร์ฮะ พอตเตอร์จะแตกแล้ว พอตเตอร์จะแตกหรือเปล่า พอตเตอร์กระโดดหลบฮะเหมือนพอตเตอร์ใกล้จะล้มแล้ว แล้วโอ้โหโอ้โหวงเจ็บนะวงเจ็บนะ กัญชายีนะฮะ เออนัว นัว นัวฮะ นัวฮะไอเอ็กตัวเดียวฮะ ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบสี่คนนะฮะเหลือครึ่งหนึ่งของ map ฮะ เออ เรามาดูฮะ เออ เรามาดูสภาพแต่ละคนฮะตายอยู่แล้วเอาปืนพก ไล่ยิงเขาฮะส่วนตรงนั้นก็นัวกันมากเลย วงจะบีบแล้วฮะตอนนี้ยังนัวกันอยู่ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรนัว โอ้โห แล้วก็กระโดดไปฮะโอ้โหปิงฮะตัวนี้ปิงเจ้าของห้องปิงฮะ โอ้โหโอ้โห เจ้าของห้องปิงอยู่โอ้โหทั้งระเบิดทั้งอะไรไม่รู้ ลุ่งตุ้งเหลงมากฮะ โอ้โหชายเขียวปาระเบิดอย่างเดียวฮะชายเขียวบอกเออเออระเบิดเอาระเบิดไปกินไอ้พวกสารยามเอ้ย เดี๋ยวแจ็คฮะโอ้โหได้ปืนพกยิงอยู่ห่างเจอได้ครับพี่ เอา ในอ่างนะจ๊ะไอปอน ไอ้ปอนกับ พี เอ็ก เอ็ม ฮะยัดระเบิดลงทางขึ้นนะใครขึ้นมามึงแตกฮะ แต่ก็ต้องบีบวิ่งเข้าวงนะฮะเพราะว่าวงอยู่บีบไปตรง เนินหอนาฬิกาตรงนี้ยังนัวกันอยู่ยังไม่มีใครตายฮะ แล้วเหมือนเนบูบูฮะแตกระเบิดไปฮะโอ้โหระเบิดเยอะคราวนี้ใครมีระเบิดนี่ก็ถือว่าได้เปรียบมากฮะโยนไปฮะชาเขียวเหี้ยโคตรมั่วเลยเหี้ย คือเหี้ยอะไรกันเนี่ยทยอยตายกันไปแล้วตรงนี้แล้วก็มีคนวางระบุงวางระเบิดไป โอ้เออเออคุณชายปั่นนะวางระเบิดไว้ชายเขียวโยนระเบิดอย่างเดียวฮะชายเขียวบอกมึงจงเจอระเบิดกูละอีผี แล้วก็เก็บไปหนึ่งฮะชายเขียวระเบิดรัวๆไปฮะก็เจอได้ฮะแล้วก็มาดูทางด้านปอนนะฮะกับพีเอ็กเอ็มปอนก็ปาระเบิด <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันห้องระเบิดมาดิไอ้เหี้ยปาแต่ระเบิดใส่กันนี่เย็ดเค เอาละครับนัวปอนบอกกูนัวกูนัว เอ้ย เย้ยนัวตอนนี้คือนัว ตอนนี้เหลือแปดคนนะอุ้ยโอ้โหตอนนี้ เหลือ เหลือเจ็ดคนสุดท้ายฮะนัวปาระเบิดกันนัวมากตอนนี้ พีเอฟเอ็มก็แบบมันไม่ใช่ห้องมีดนะพี่มันคือห้องปาระเบิด ไอ้เหี้ยมันโคตรเหี้ยเลย หลักนะเออแล้วก็พีเอ็มไล่พยายามไล่ฟันเพื่อนฮะแล้วใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้แล้วโดนระเบิดตัวเองแล้วอุปกรณ์ล้มฮะ มีจะมีใครชนะแล้ว เรียบเรียบร้อย <laughs>